ขอบคุณครับ
ฟิล์ม
ครับผม
มีเพลงไหนอยากร้องอีกไหม
อาเป็นสามชาก็ได้ครับผมอดีตรักมักสาวคู่ครับ
อ่าฮะ โอเค
จวดเลยครับอาจารย์ ครับผม มีบ่น้องผู้สาวครูเนาะ เฮ้ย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  เธออยู่บ้านหลังโตอันโออาฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังนกเธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ฉันหดหูเศร้ามองเสียจริงเราเธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า ต่างเดินเรานับว่าน้ำต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดี ส่วนตัวพี่มองมนคนทำนาเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบครู มาน้ำตาไหลยาวนึกเห็นเขาแต่เกเขาเล่นห่วมกันตัวไอ้นั้นเรียนอยู่ป.3ส่วนว่าผู้คนงามอยู่ป.2เด้อน้อง สองเฮาเอาน้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้ทำมันนั้นความปีน้ำท่วมน้องยังขี่หลังชายบัดได้พายปริญญาสั่งลืมนางนอง นั่งมองละแม่เพียงต้นใหม่น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า ไม่อยากโทษ
อ่ะโอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ฟิล์มเรียนชั้นไหนแล้วลูก
อยู่ปวส1ครับผมวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐครับ
อ๋ออยู่อุบลใช่ไหม
ครับผม
วันนี้มากับใครครับ
มากับพี่แล้วก็พี่สบายครับ
บอกประวัติการทำงานแบบว่าร้องรับงานทั่วไปแล้วก็ลำซิ่งนี่คือประจำวงไหนหรือเปล่าหรือว่า
เป็นลำซิ่งอิสระครับผมรับจ้างทั่วไปแบบนี้นะครับผม
อ๋อฟรีแลนซ์
ใช่ครับ
เอาแล้วสมมุติว่าถ้าได้ไปกับวงนี้คือ
ก็ออกจากโรงเรียนแล้วครับเพราะว่าคุยกับพ่อกับแม่ไปแล้ว
อ๋อ
ใช่
ขอพี่เน็กคอมเมนต์ให้หน่อยครับ
เพื่อนอุ๋งอิงเนาะ
ครับผม
นะครับแสดงว่าอายุเท่ากัน
ครับ
พี่รู้สึกว่า มันโอเคเลยนะครับด้วยบุคลิกหน้าตาแล้วก็ด้วยเสียงที่ เอ่ยออกมาในกลอนลำกลอนร้องต่างๆนะครับ ตัวพี่เองเพลินมันดูแล้วมันเพลินตาดีมันมีความรู้สึกว่า พอดูแล้วรู้สึกว่า มันกินเขาแซ่บ นะครับ วันนี้ สำหรับพี่ ไม่มีอะไรเยอะนอกจากคำว่าชอบนะครับผมก็ขอให้วันนี้ สมหวังหรือไม่สมหวังก็ตามแต่ นะครับ พัฒนาตัวเองต่อไปนะครับไม่ว่าจะได้อยู่หรือไม่ได้อยู่นะครับ อย่าหยุดพัฒนานะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอเชิญพี่นันคอมเมนต์หน่อยครับ
สำหรับน้องฟิล์มก็เป็นคนที่มีน้ำเสียง ถือว่าก้องกังวานใช้ได้เลยนะ แต่ยังขาดความเนียนขาดความ เป๊ะมันยังนิดๆนะฮะเหมือนกับว่าเราพลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สามารถฝึกฝนสามารถต่อยอดได้อีกนะลูก สำหรับน้องฟิล์มนี่ถือว่าเป็นคนที่เริ่มต้นดีแล้วก็ต้นทุนดีพอสมควรนะครับการร้องการรำก็ได้ ญาติผู้ใหญ่มาพอสมควรการฟ้อนการยังก็ถือว่าได้นะครับ ก็สามารถต่อยอดขึ้นได้อีก สั่งสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับก็ขอให้โชคดีในเส้นทางนี้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฟิล์มเต้นได้ไหมลูก
เต้นไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยถนัดเต้นเลยครับผมส่วนมากจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเต้น
แต่จริงศิลปินมันก็ต้องครบเครื่องนะถ้าได้เต้นอาจจะเต้นได้ไหม
ครับ ก็น่าจะต้องหัดนะครับ
อ่าโอเค
ครับผม
จริงๆเวลาอยู่เฉยๆแต่ฟิล์มแบบเฉยๆมากนะแต่พอร้องเพลงแล้วก็ยิ้มมันก็ดูมีเสน่ห์
ครับ ครับผม
โอเคก็ขอให้โชคดี อะไรนะอุ๋งอิง ฮะ
ครูสิปั้นบ่ค่ะ
ก็ไม่แน่นะ อาจจะปา โอเคมีดาวรุ่งหญิงแล้วอาจจะมีดาวรุ่งชายไง อ่ะโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลังจากเหน็ดเหนื่อยกันไปมานะครับ หลายผู้หลายคนบ่ว่าสิเป็นทั้ง commentator ทั้งพี่กับเถียงกันวงหนึ่งวงสองศิลปะแต่ศิลปินตอนนี้นะครับ มาวันนี้ก็ถือว่ามาปีนี้ถือว่ามีแต่คน เจ๋งๆมาทั้งนั้นครับก่อนอื่นก่อนไกล ชมโฆษณาสักครู่หนึ่งครับ กับภาพยนตร์เรื่องขายอ้อครับ
แม่คะเหลือประมาณจะคิวค่ะ ค่ะ อ๋อคงเป็นไว้แหละเหลือประมาณ7 คน 7 คนก็จะหมดแล้วพี่น้อง พี่น้องก็สิได้ไปโหลดคลิปให้พี่น้องได้รับชมค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป
ขอบคุณด้วยนะครับวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ที่จะถึงนี้นะครับ เป็น พิเศษสุดสำหรับการฉายนะครับ และ 15 นะครับ วันที่ 15 เป็น รอบของสื่อมวลชนอ่ะเข้าสู่การออดิชั่นต่อไปนะครับ กับทีมงานสาวน้อยแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์
เหลืออีกประมาณ7 คนก็เบิดแล้วค่ะพี่น้อง
ใครจะโชคดีใครจะผ่านเข้ารอบนะครับ
แล้วไม่กี่นาทีนี้ฮะเราจะปล่อย teaser ผลงานชิ้นบูแดงมาและสุดจากอีหลาอุงอิงเพชรบ้านแพง
18 นาฬิกา